สวัสดีครับโอ้ยมาสิทธิ์หยังมาควักหยังเนาะบ้านนี่พุ่นพุ่นเบิ่งสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี แน่ กีตากับบ่ทันน่ะเศร้าครับเบิ่งแน่ พุ่น สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานนะครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะครับตลอดจนพี่น้องทุกๆหม่องบอนครับมื้อนี้มาทักทายพ่อแม่พี่น้องเช้าของวันที่ สิบเอ็ดนะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเป็นวันเข้าพรรษาครับเมื่อวานบ่ได้ลงคลิปเพราะว่าบ่าวดินไปวัดครับไปทำบุญนะครับตักบาตรนะครับ เป็นวันพระใหญ่เมื่อวานบ่าวดินบ่ได้มาครับมือมาเหมือนมาครับเจ้ากุดครับเจ้ากุดขีตาครับ ขีตากับบ่เศร้าครับ บ่าวดินก็เอาน้ำเกลือนุ่นสุบๆไปเพิ่นก็ออกมาคือเก่าครับ มาเป็นหมูพอได้มีหมูครับพี่น้อง ต้มไข่ขาวให้คุณยายทองกินแต่เช้าครับมาเบิ่งหน่อไม้คือเก่าครับเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับ มามื้อนี้บ่าวดินสิได้บ่ฝนกระลิ่นครับตอนนี้ครับมาลุ้นกันครับสวัสดีครับฝนตกใหม่ครับพี่น้อง อือ มันห้อยเขาเจ้าปาดขาเฮ็ดบ่าวดินว่าสิมาเอา ปาดนอนนี่แม่แม่ครับ โอ้ยน้ำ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  เบิ่งแหน่ขี้ตาพี่น้อง โอ้เป็นหยังครับติดกัน สามสี่ตัวนะขี้ตาไหลออกเปียกบ่าวดินก็พยายามเสร็จให้อยู่ครับ โอ้ย มัดหลายขี้เหี้ยนก็กินครับอันนี้ ฝนก็สิตกครับพี่น้องบ่าวดินพาไปพี่น้องเข้าป่า ฝนก็ตกพี่น้อง ฝ่าฝน ตกมากเป็นน้ำเป็นตอนเนี่ยก็ไข่ครับ ตกมากพ่อ ห้องหวยนี่ครับ โอ้ย ฝนตก งามงามครับพี่น้อง โอ้ หน่อนางดินเขาสวยๆเลยครับ โอ้ยน้องนี่พี่น้อง นี่ บางดงยุ่งเพิ่นกันหลายจนว่าบ่าวดินแทบที่ทนบ่ได้เลยครับพี่น้องผม มันกัดแบบลุ่มใส่เลยล่ะครับเป็นฝูง ครับ หน่อบักใหญ่เลยครับน้อง ปาด นางดินสวยๆเลยนะครับ เอาแล้วก็ถมไว้ครับพี่น้องครับ ช่วงนี้เป็นฤดูกาลหน้าฝน ปาด หน่อนี่ไล่ออกมา พ่นขึ้นพี่น้อง งามเลยครับ พี่น้อง กำลังโป่งขึ้นมาครับ สวยงามเลยครับ ต้ม ต้มเบิดเปลือกครับ ยังหอมพี่น้อง ป่นปลา ขึ้น กินกับหน่อไม้ต้มแซ่บแซ่บแม่ๆครับ มาเลยครับ แดงอมโต้งครับ หน่อนางดินครับพี่น้อง ปาด พุ่น นอพี่น้องหน่อไม้ เอาดินจะเอาอะไรบ่ล่ะใครเห็นแต่ปลายครับ พุ่นข้างในก็มีครับ เอาดินสิลองเอาบ้างครับ ลมมาแล้วลมมาแล้วครับพี่น้อง ลมว่อยๆมาแล้ว ลมว่อยๆ ข้างบนผมก็เห็นแต่ปลายมึงมาดินสิขึ้นไปเอาครับเด้อพี่น้องครับ เห็นแต่ปลายโพครับ มาลุ้นน้ำกันครับว่านอนนี่สิใหญ่บ่ครับพี่น้องครับ ปาด ปืด มันก็ออกห่างกออยู่ด้วยครับนี่ หน่อห่างกอหน่อใหญ่มากเลยนะครับ ขาด ซาเบาดินหาดอกว่าครับนั่น หน่อผม พวกที่เพิ่นออกหน่อห่างกอนี่ หน่อเพิ่นใช้หน่อใหญ่ครับ นะครับ ปาด ใหญ่โพดใหญ่โพด ลงไปพี่น้อง โอ้นอนนี่ครับ กำลังโผล่เห็ดตะปลายครับ นี่ นี่พี่น้องครับ โผล่ขึ้นใหม่ๆเลยครับโดนฝนครับ บาด พี่น้องครับ สวยงามเลยครับ โอ้นอนนั่งดินนอนครับ มันไงเด็ดพี่น้อง แบบงามเลยครับ โอ้ แบบงามเลยครับพี่น้องผม นอนใหญ่ครับเนาะ โอ้ ปาด นางดินสมัยใหญ่แท้แม่แม่ครับ ปาด คุณนะ โอ้ย สวยๆเลยครับ นะครับ น้องใหม่ไผ่ปลานอนนั่งดิน นี่บ้านดินที่ทมมันเสียไข่ตลอดเลยครับ เนี่ยนะครับกลับมา เอาไม้เป็นขืนข้าวเดียวครับ โอ้ย ลมว่อยๆครับ ลมน้ำแกงบ่ มาลมดีแท้ ลมว่อยๆกับเมื่อบ้านเก่า บ้านเก่าห่าง กระต่ายตีนเว กระแตตกสูก น้ำล้นโคกปานว่าใสใส แม่ไปให้เห็ดไก่เขียยา แม่ไปหน้าเห็ดคุ้ยเขาตู้เขาหนึ่งตู้ละเขาหนึ่งหยาดซอยลม มวยมวยละกับเมื่อบันเก่าบัน เก่าห่างละกะไตตินเวละกะแต่ตกโศกน้ำล้นโคกปานว่าใสใส แม่ไปให้ ไปให้เห็ดไก่เขียยา แม่ไปหน้าเห็ดคุ้ยเขาตู่เขา หนึ่งตู่ละเขาหนึ่งหยาดซอย ลมวอยวอยกับ เก่า <laughs> เพลงกล่อมลูกพี่น้อง ใหญ่สาย ใหญ่ทองคนกล่อม หนองนอนแต่สมัยแต่เด็กครับ กล่อมลูกกล่อมหลานบาดินกระจำเอา จะมามาหลองพี่น้อง จะมามาท่อง เจิงเลิกเจอคุ้ยเทิกขามเขาเพิ่นว่า สาวนางเอ้ยสื่อสางมาขี่ สื่อมัดมีหรือสื่อมัดไหม หนทางไปหนทางมาพี่ เอานอนนอน แม่นพี่น้อง แม่น โอ้ย บูปลาบูดงครับพี่น้อง โอ้ย ตายตายเขาจากน้ำจากอิหยังเกาะ หนังตอกหนังตาหมุนหมดละ โอ้ย โอ้ย พี่น้องครับ เสียงลมมากเลยพี่น้องเอ้ย ว้าว คุณนะ ลม มาพี่น้อง มาทิ้งกะจิ หาไปนี่กะจิล่วงไปหารถแล้วครับ เฮ้ยอ่อนอวยสวยครับ ขาพี่น้อง ยืดนอนครับ โอ้ โหดมาโหดให้พี่น้องครับ โอ้โห สวยงามครับพี่น้องผม ผลงานการหาหน่อไม้ของบ่าวดินครับเสาร์ของวันที่สิบเอ็ด กรกฎาคมครับ หน่อไม้ไผ่ป่าครับ หน่องามงามพี่น้อง ฝนก็ติตกมาละ บ่าวดินกสิได้กลับละครับฝากเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานในเด้อครับเด้อผมพี่น้องครับบ่าวดินกสิได้กลับละเด้อครับ ลมว่อยว่อยพี่น้องลมพัดไผ่ พัดปลายใหม่ครับ เย็นเย็นครับเสียงลมอืออือมาแล้วครับพี่น้องผมบ่าวดินกระตือว่าได้มันครับเมื่อนี้ เมื่อวานบ่ได้ลงคลิปครับเมื่อนี้ก็มาเขามาเลาะปลาหน่อไม้มากกับเกี่ยวคุดครับเกี่ยวคุดกับตาบ่ดีครับเพราะว่า กีตาเพิ่นไหลตลอดเลยครับ เป็นทั้งสี่ตัวเลยนะครับบ่าวดินก็ขอบุญขอบคุณเด้อน้องซีน่านะครับเพิ่นส่งยาส่ง อาหารของหมามาให้แล้วก็ ผ้าปูเหี่ยว แล้วก็ ยาต่างๆนะครับยาสะยาขาเชื้อต่างๆเพิ่นส่งมาให้ นะครับไอดินก็บอกขอบคุณจากใจเด้อครับขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนน้ำครับขอบคุณแม่หนิงขอบคุณแม่ประนอมขอบคุณพี่เมย์ขอบคุณพี่เหมียว ขอบคุณพี่ปอขอบคุณแม่ท้องใสแม่หนิงเบิร์ดสุขุสุขคนแม่แม่ที่เขามาให้กำลังใจลูกหลานบ้านฮอยดินครับบ่าวดินก็ สู่ชีวิตไกลแค่เมื่อเมื่อนะครับโอ้โหสิไปหอดฝันบ่ครับ ความท้อแท้มีเบิร์ดทุกหม่องทุกบอนครับความฝันก็มีครับ ฝันว่ามือหนึ่งหากประสบความสำเร็จนะครับบ่าวดินมีกำลังกายกำลังใจโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ช่วงเศร้า ก็จะได้ดูแลแม่ต่อไปนะครับ บ่าวดินก็อยากให้เจ้าของแข็งแรงจริงๆอยากให้เจ้าของนี่แหละครับแข็งแรง เพราะว่าจะได้ดูแลคุณยายทองครับเพราะว่าคุณยายทองบ่มีไผ และย่างบ่ได้นำครับ ก็บ่าวดินกับน้องๆเบิดสุผู้สุคนอยู่บ้านก็ซอยกันดูแล เขาสิดูแลได้ครับพี่น้องบ่ฮู้ว่าการข้างหน้าสิเป็นจั่งใดนะครับ เฮ็ดมื้อนี้ให้ดีที่สุดครับแม่ เอฟ ซี ของบ่าวดินกับไข่อยู่ดีมีแรงเด้อแม่เด้ออย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้อย่าหนาวให้มีสุขภาพแข็งแรงบ่าวดินเพียงขอเป็นตัวแทนของลูกของหลานนะครับส่งกำลังใจให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนมีสุขภาพแข็งแรงมีรอยยิ้มในการชมคลิปเป็นโฮมโพโฮมไส้ให้ลูกหลานนะครับบ่าวดินขอบคุณขอบคุณแห่งแข็งใจที่เขามาเยี่ยมมาชมมากดไลค์กดแชร์ให้ฮอยดินถิ่นอีสานขอบคุณจากใจครับสวัสดีครับ